ะะมมสบายดีพี่น้องสบายดีสมองสุบอนเดอ้อยินดีต้อนรับเนาะมาอยู่โผอยู่ซ่องสาวนางบ่าวมงพี่น้องเอ้ะมา,นะมาล่างหมอ่ล่างแหกล่างกระโปะเตรีย <c oughs> <c oughs> มของงานพี่น้องเตรียมใหม่ห้าสิบเปิดล้านใหม่เนาะเปิดล้านมือได้ไหม ก oh, ้าวประมาณวันจันทร์พี่น้องอ้สบายดีพี่น oh, ้องสมองสบอนเด้อกำลังเกลี่ยมล้างหมอพี่น้องหมอไปได้ใส่ก็เลยเก็บมาละบานี้ได้ใส่งานแล้วพี่น้อง่ได้ใงานหมอบ่ได้ล่างก็หลายปีแล้วพี่น้องเก็บไว้อยู่เล้วก็เลยมีฝุ่นัเยยังอีกอย่าง ตั้งบอกนั่งคอยแขกนั่งนะพี่น้องยังโบได้พี่น้องเลยสักเส้นได้นี่ยนะเฮ็นกระเทิบบ่เออเห็นกระเทิบไหมเห็ดอียังอ่ะแบบมุ่งธรรมดาเอาผ่าตังมุ่งนนะทับกันเขาเอินยังอ่ะเห็นคือล่างข้าอยู่แล้วเออเห็ดดึงมากนะบ่เออยิ่งแต่แต่บุ๋มบ้าเมะห้าสิบอาผ้ามีเงือกขึ้นเงือกลงเปล่าอ๋ เอาผักย่างดีกว่าน้อมันเยอะขึ้นยังลงในทะเลนหาดนะโอ้ยมันสิไปมันสิไปพ่นสำนั่นใก่งไก่มองยิ่งกันหนองมองนะเอ็งมองนึงไปมองไปหนังใกล้กันกันกมินอาหารอะไรเนาะมันก็เมินปิ้งย่างควันเขาฟูเขาตาเข้าเจาะอะไเนาะอันเนี้ยละว่ะช่วงนี้มันย่างน้าเนาะย่างเสิร์ฟหนี่งกับซี่อครงนันยูแบบย่างสวยแฮปปีสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมินิมาล้างหมอล้าง ไก่พันจ si ้ะไก่ไก่แล้วสะเสียงวนั่งเห็นก็คอยๆนาะพี่น้องแรงหม้อล่างแหกปะอุปกรณ์อยังเรายัังอัวเจ้าก็ได้งรนไก่ที่อจะอยู่พี่น้องจะอยู่ซอยแม่ครับน้องไก่จะไปส่งมูส่งมูส่งเคยส่งมู ยังวะหมูขอบคยเออหมูขอบคยอ่ะก <resolving grammar. S 1> ็เมอนมันบบเห็นมึงกัทำอะไรเอาเป้าเองเนอะเนี่ยพัดอะไรเนี่ยยังบ้านพักเออเมนปดูไปวูยู่ชวน ไปผสเอ้ามาใส่เม like ื่อ yeah. mm. uh, ื uh, mm. okay. oh, nice. really ่นะ่อไหแค้นนะแค้นใส่แค้นอะแค้นแค้นเดียวนั่นลไปก็อแล้วอืมไปช็อคหายแต่มเหนว่อันเดียวแค้เอาออกมาอันเดียวงไม่ม่อยังไหลอด หมอบริได้ใส่แหงบริสะอาดไีเนองเอ้ยมันถือกี่ปุ่นขี่ยังเอาไว้อยู่เล่าเนาะกี่ปุ่นเขา มันมีใส่เนาะไอ้มาใส่ได้ไ้หลายเหตุเยังกับวุ่เหตุ่าเมื่อนี้ก็เลยถือโอกาสมาใส่มาลากอุปกรณ์ซะเพราะว่ามีคนนั้นตายี่นองเ้ยเลย่ริเหตุยังเลื่อเลยเอาไปตัด

เบหลักเอานะเจ้าว่นอ่ะเก็บอกงูว้ใอ่นกนเลยเสีไปโอ้ยก็บงูเมย์าเิ่ไดท่นไปได้อ้บจ้าเอาไปกินเอาไปใส่แก้มื้อนนันไปตลาดคนเดียวพี่น้องเอ้ยติดรถซูเปอร์าผ่นไปคือเก่าเฮ้ยลมีนไปน้ำก็เยบ่ได้ี Nè, tải tà lát con đều mà Đấy á Sắc lệ, cà tích, cà phóc Nên nhìn vào, vào vào, vào Tải tà lát mấy nhang đơ ừ. Bố sửa nhang thằng bớt <cười> <cười> Bớt cái cào Bớt lái Sén tử Đãi phí nóng Ồ, nguyên nó cứ lái Lái sén kịp Đó có mấy lái sén xóa hát <laughs> หล่ะเป็นกับหมู่ช่องขวดบ่แล้วจิ้งนำเอาว่าใส่ๆๆเตียงเสาคอบบ่าครอบว่าีนที่นี้ยมาแรงเอามาลายต่องเนี้ย แกงไม้เสสะลิจายจะดูหมูเอา, <c oughs> ากระดูกมาใสากระดาษแล้วโอ้ยกืะสืออันนี้โอ้ยอยากกินหน่อไม้อยากกระสอหน่อไม้กระสือสุกหน่อไมา้กิน ตรงนี้โซ <Khan> ่เด <sao? S 1> ินโแล้วถ้าแม่บอกเอาลงมาไหวนีโซ่แล้วหลายปีเลยดิข้แม่บอกมีเทการเห็ดหัวขั้นขั้นเอาวงเอาไหวหันขั้นโมมีงานนังกแต่คืออยู่แต่เอาลงมาไหวนะเอาลงมาจับแล้วข้นแม่บอกมีงาน เด้นหน่วยมันกับนะมีเน้นหน่วยมันลงข้างนานเด้<ป>มานั่งบึง้งบ่มาซอยนะแม่เ,เป็นหาไหไรไก่หาอะไรไก่ไก่มะวไหลมานกิ มันขาวันมันเออยังเกาะอันนี้นะมันเป็นมันเป็นะมันขิงมันขิงล่าต้องใช้ไม่ิงล่าหน้าเจนาม่ไม่ติดไม่ใิงแล้วอะลรไมันจะออป มือนน้ลม,มันนี่แหละลมต่เชร้าเส้นขำเนาะะกีเพิ่งเล่งว่าสิเปิดมือนพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่ค้นสม่าตายซะคืนนี่สำหรับคน้นดีทามซานางว่าสิเปิดล้านมือใดเนาะมือวันจันเดอพี่น้อง วันจันที่เปิดร้านเป็นทางการเฮาซั่นพัอยาเขตซอยกับมาซอยเด้อพี่นนองผุไ้ได้ใจดีกับมาซอยก็ได้เนาะซอยแล้วก็กินพี่พี่งบ่ะดาให้ซื่อเตือนมือรกะนายขนกะทาเหรอชานั่งมื้อได้สิเปิดร้าน เขาดังจะสุดอบวันนี้อยู่ในคิดี่เลยเนาะวันจันเนาะเขาจะเปิดร้านสำหรับเขาเปียกพี่นนองกินฟรีเดี๋ยวมีเมนูนยัางแกหกอ่ะเขาดังทีืออันไฮเบิร์กมื้อเปิดร้านเพเ่ยพี่นนองว่ามียังแหกเนาะมียังแหกเมนูกินฟรีนะพี่เนอง ເນາະມັນເອົາໃສ່ຢາງພື້ນເນາະມັນກໍເລີຍ Đ ศาสตร์ิดนี่เขาจบลงเพลงนี้เพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดนกระดิ่งแจง้งเตือนแบบเป็นกำลังใ,ใจให้สาวนางมามุงเด้ <Aaa. S 2> อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังใจส่องสาวนางมามุงพี่น้องพบกันคลิปอันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย